สวัสดีค่ะเพื่อนๆชุดเดิมเสื้อตัวเดิมเลยนะคะอัดคลิปต่อเนื่องกันเลยเรื่องของสาวหล่อนะคะคลิปที่แล้วเกือบ10นาทีนะคะเพื่อนๆที่พูดเรื่องสาวหล่อว่านางหลอกฝรั่งนะคะอันนั้นคือฝรั่งคนแรกที่มาหลอกนางนะคะหน่อยได้จบคลิปนั้นไปว่าตอนนี้สาวหล่อได้ย้ายประเทศไปทำงานที่ประเทศอื่นแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วตอนนี้ก็กำลังใช้หนี้ให้กับเจ้าของร้านนะคะแล้วทีนี้ก่อนที่นางจะย้ายประเทศไปนะคะมีเรื่องกับผู้ชายคนแรกแล้วนางก็ทำงานตรงนี้นะคะแล้ววันใดวันหนึ่งนางก็เช็ดกระจกกับเจ้าของร้านแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมานะคะเพื่อนๆผู้ชายฝรั่งก็มาเจอนางปุ๊บเจอรอยยิ้มสยามของสาวหล่อฝรั่งคนนี้ติดใจปิ๊งเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เข้ามาในร้านวันหลังมาทำนัดเพื่อที่จะนวดเลยแล้วก็มาชอบสาวหล่ออีกแล้วนะคะเพื่อนๆเอ๊ะทำไมสาวหล่อมีแต่คนมาชอบเพราะฝรั่งพวกนี้ยังไม่เคยผ่านผู้หญิงไทยนะคะเพื่อนๆเขาไม่รู้ว่าแบบไหนคือลักษณะสาวหล่อแบบไหนคือทอมอะไรนี่เขาจะไม่รู้จักเขาคิดว่าเป็นผู้หญิงเอเชียเป็นคนไทยนางก็เป็นผู้หญิงแต่สำหรับพวกเรานะคะเราเป็นผู้หญิงไทยเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้เรารู้ว่าใครเป็นสาวประเภทสองใครเรารู้ว่าใครเป็นแบบสาวหล่อคือเราจะดูออกอันนี้หน่อยไม่ได้เหยียดเพศนะคะเพื่อนๆแค่เราบอกว่าเราดูออกไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนเราก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นั้นเท่าเทียมกันค่ะเรากำลังจะมาเล่าให้คุณฟังว่าทำไมสาวหล่อมีเสน่ห์จังเลยนะคะนางก็เช็ดกระจกกับเจ้าของร้านนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาอย่างที่บอกแล้วทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็มารักมาจีบอีกแล้วค่ะแล้วพนักงานร้านนี้ก็เป็นผู้หญิงมีผู้หญิงเป็นพนักงานด้วยนะคะเพื่อนๆก็ไม่เห็นมีผู้ชายคนไหนมาชอบเลยแต่สาวหล่อกลับมีคนมาชอบเพราะว่านางมีความเป็นธรรมชาติมากทรงผมนางก็เป็นทรงแบบผู้ชายเขาตัดกันแบบ skinhead อะไรแบบผมสั้นๆนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้ที่ฝรั่งชอบนางก็คือ1รอยยิ้มหวานของนางนะคะแล้ว2ก็คือหน้าธรรมชาติที่ไม่มีเครื่องสำอางไม่ตกแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วเขาก็ชอบเขาก็เลยมาติดต่อกันแล้วทีนี้นางก็ไปบอกอีกแล้วนะคะว่าฉันมาจากครอบครัวที่ยากจนนะคะมุกเดิมพ่อแม่ฉันลำบากฉันมีกระต๊อบมีเถียงนา อยู่มีบ้านเป็นเถียงนาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วพ่อแม่ลำบากมากแล้วก็ทำงานที่นี่ก็ได้ชั่วโมงนิดเดียวเองไปโกหกเขานะคะเพื่อนๆ ไปบอกเขาว่าได้ชั่วโมงแค่นิดเดียวแล้วก็ เจ้าของร้านไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผู้ชายก็เกิดความสงสารเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่าความเท็จให้ฟังนะคะเพื่อนๆคืออะไรนะพูดให้เขาเชื่อพูดให้เขาสงสารนะคะพยายามพูดไปแบบว่าอะไรนะนั่งเล่าความเท็จอะไรที่เป็นคล้องจองกันนะคะเพื่อนๆหน่อยจำไม่ได้นะตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนั่นเองนะคะเพื่อนๆแล้วฝรั่งคนนี้ก็อายุประมาณ60แล้วนะคะก็สูงผอมหน้าตาดีแล้วก็ผ่านการหย่าเรียบร้อยแล้วแล้วลูกๆเขาก็โตแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆลูกโตหมดแล้วแล้วก็มีบ้านเป็นของตัวเองก็มาเจอสาวหล่อนะคะก็เอาสาวหล่อนั้นคือสาวหล่อเขามาทำงานที่เขาไม่มีวีซ่าทำงานเขามาจากประเทศอื่นนะคะเพื่อนๆแต่เขามาทำงานที่นี่แล้วทีนี้เขาก็เลยเอาสาวหล่อคนนี้ไปการันตีในฐานะคู่หมั้นนะคะพาไปแผนกที่ดูแลชาวต่างชาติเลยในภาษาเยอรมันจะเรียกว่า Ausländerbehörde หรือ Ausländeremt นะคะเพื่อนๆ แผนกดูแลชาวต่างชาตินะคะเขาก็เลยเอาสาวหล่อไปเข้าทะเบียนบ้านเขาแล้วก็ให้เป็นในฐานะคู่หมั้นแล้วก็มีโอกาสที่มี plan ที่จะแต่งงานกันแล้วก็เอาเข้าทะเบียนบ้านแล้วให้ไปอยู่แล้วก็ซื้อหม้อหุงข้าวซื้ออะไรอยากให้สาวหล่อคนนี้ไปทำอาหารไทยกินเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาก็อยากกินอาหารไทยเช่นเดียวกันแล้วทีนี้ ก็ไม่รู้ไปไปมามายังไงนะคะเพื่อนๆไม่ไอเจ้าของร้านก็บอกว่าเธออย่าไปหลอกเขาอีกนะเพราะว่ากับไอ้ผู้ชายคนแรกฉันก็เข็ดแล้วนะเดือดร้อนกันทั้งบางเลยไม่รู้ว่าตำรวจเขาจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วก็ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้สาวหล่อก็ไม่รู้จะไปหลอกอะไรที่ไหนไปหลอกไหมนางก็เลยหนีหายไปค่ะเพื่อนๆหนีหายไปจากประเทศนี้ค่ะหนีหายไปจากประเทศนี้แล้วก็ผู้ชายคนที่สองคนนี้ที่เอาชื่อนางเข้าทะเบียนบ้านพาไปรู้จักพ่อแม่ญาติพี่น้องพาไปรู้จักโอป้าโอมานะคะก็แนะนำว่าเป็นเพื่อนเป็นแฟนสาวอะไรประมาณนี้มีโอกาสว่าจะแต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะเปิดร้านเช่าร้านนวดนะคะเปิดร้านนวดแล้วก็ให้สาวหล่อนั้นทำงานแล้วก็ผู้ชายเป็นเจ้าของร้านเป็นนายจ้างไปผู้ชายก็ทำนัดกับลูกค้าไปสาวหล่อก็ทำงานนั้นนั่นคือ สิ่งที่เขาสองคนวางแผนกันนะคะแล้วในที่สุดแล้วสาวหล่อคือนางเป็นทอมนะคะเพื่อนๆก็รู้ว่าเขารักผู้หญิงด้วยกันนะคะเขาก็มีแฟนที่เมืองไทยเขาก็เลยรักผู้ชายไม่ได้แต่สิ่งที่พวกเราไม่เข้าใจก็คือรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองรักผู้ชายไม่ได้ไม่ชอบนอนกับผู้ชายไม่อยากไปกับผู้ชายแล้วทำไมถึงตั้งใจไปหลอกเขาขนาดนั้นแล้วนางก็เลยหนีหายไปทั้งคืนไม่บอกเจ้าของร้านไม่บอกอะไรเลยนะคะก็ไม่รู้ว่าหนีหายไปไหนเราก็เจ้าของร้านก็เขียนหาว่าเธออยู่ที่ไหนเมื่อคืนเธอไปค้างที่ไหนเธอไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วในที่สุดนางก็บอกว่านางได้เดินทางไปอยู่ประเทศอื่นแล้วแต่กลางคืนที่นางหายไปทั้งคืนนั้นก็ไม่รู้นางไปนอนที่ไหนกับใครนางไม่ยอมบอกจนณปัจจุบันนี้นะคะแล้วนางก็ย้ายไปอยู่ประเทศอื่นแล้วก็ทำงานที่อื่นแล้วนางก็บอกเจ้าของร้านว่า จะยังไงก็แล้วแต่นะคะก็จะยอมใช้หนี้คืนเหมือนเดิมผู้ชายคนที่สองเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่านางยังทำงานที่ร้านนี้อีกถ้านางกลับมาเขาก็จะแจ้งตำรวจให้จับอีกในฐานะหลอกลวงเขาโกหกเขาในฐานะที่มาทำงานไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆมาวีซ่าไม่ถูกต้องแล้วผู้ชายคนนี้คนที่สองก็จะเอาคืนเหมือนกันแล้วทีนี้นางก็เลยหนีไปนางก็ไม่กลับมาที่นี่อีกเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชายฝรั่งคนที่สองคนนี้ก็ไปเอาชื่อนางออกจากแผนกที่ดูแลชาวต่างชาติคือ Ausländeremt ว่าไม่ได้เป็นคู่มั่นแล้วคนนี้ได้หนีไปแล้วก็เอาชื่อ คัดชื่อออกจากทะเบียนบ้านแล้วก็ไม่ติดต่อกันอีกเลยณจนบัดนี้แล้วสาวโหลไปอยู่ที่ไหนไปอยู่อีกประเทศหนึ่งก็ยังทำงานร้านนวดเหมือนเดิมนะคะแต่พวกเราก็ไม่รู้ว่านางจะไปหลอกผู้ชายคนที่3คนที่4หรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ติดต่อไม่ได้ข่าวคราวเลยนางแค่ส่งข้อความมา นานๆทีมาหาเจ้าของร้านเก่าที่นี่ว่ายังไงหนูก็ยังใช้หนี้พี่เหมือนเดิมนะ ก็จะใช้หนี้พี่ให้เสร็จก็คือหนี้ที่นางไปเอามาจากผู้ชายคนแรกนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆขนาดสาวหล่อนะคะ สวยแบบธรรมชาติเลยไม่มีศัลยกรรมไม่มีแต่งหน้าไม่มีอะไรนะคะ เพื่อนๆฝรั่งก็ชอบฝรั่งชอบในความเป็นธรรมชาติของเรา ฝรั่งชอบในความเป็นผู้หญิงไทยความเป็นเอเชีย รอยยิ้มสยามที่ยิ้มแล้วคือแบบเปิดโลกทั้งใบเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็แค่อยากจะมาเปรียบเทียบมาเล่าให้ฟังว่าไอ้คนที่เป็นผู้หญิงแท้อย่างเราหาผู้ชายนะคะ กว่าจะได้บางคนก็เป็นแม่ร้าง บางคนก็เป็นแม่ม่ายนะคะ เราอยู่ในประเทศนี้มีงานทำแล้วมีเงินเดือนใช้แล้วมีเงินเดือนกินแล้ว แค่หาที่อยู่ขอให้มีฝรั่งคนใดคนหนึ่งเอาเราไปอยู่ด้วย ไม่ต้องแต่งงานจดทะเบียนกับเราก็ได้ ขอแค่มีที่อยู่ที่กิน เราทำงานเลี้ยงตัวเอง ก็หาไม่ได้หาคนจริงใจไม่ได้เลยหายากมาก คนบางคนก็ไปทำงานตามแหล่งท่องเที่ยวกว่าจะเจอผู้ฝรั่งจริงใจ กว่าจะเจอฝรั่งที่จะเอาเรามาอยู่ด้วยก็นานหลายปีนะคะ หาคู่ทางอินเทอร์เน็ตก็เจอแต่สแกมเมอร์ ในขณะที่สาวหล่อคนนี้ไม่ทำอะไรเลย มีแต่ผู้ชายวิ่งหา แล้วเจอผู้ชายรักจริงหวังแต่งทั้งสองคนเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วผู้ชายฝรั่งสองคนนี้ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์กับผู้หญิงไทยเลย ผู้หญิงไทยหลาย ๆ คนก็ฝันอยากได้อย่างนี้นะคะ อย่างคนแรกก็เป็นคนโสด มีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเอง ไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยมีลูก แล้วก็รักจริงหวังแต่ง ถึงขนาดกล้าให้เงินตั้ง 10,000 ยูโรนะคะเพื่อนๆ คนที่สองเขาก็พร้อมที่จะแต่งงานด้วยเช่นกัน พร้อมที่จะการันตี พร้อมที่จะเปิดร้านนวดให้ ขอให้สาวหล่อคนนี้เป็นคนทำงาน เขาจะเป็นคนบริหารจัดการเอง สาวหล่อก็ไม่เอาเขานะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ให้เราระมัดระวังนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราไม่รักผู้ชาย เราไม่สามารถนอนกับผู้ชายได้ เราก็อย่าไปหลอกเขาค่ะ คบกันเป็นเพื่อนก็ได้บอกเขาเป็นความจริง บอกเพศสภาพของเราว่าเราเป็นแบบนี้ เราไม่ชอบแบบนี้บอกเขาไปเลยค่ะ อย่างน้อย เวลาเราตกทุกข์ได้ยากในต่างแดน ก็ยังมีความเป็นเพื่อน แล้วเขาก็มาช่วยเหลือเราได้นะคะ เรื่อง เพื่อนๆฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ คอมเมนต์ด้วยถ้อยคำสุภาพตามกฎชุมชนนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ